จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบ๊ทในรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ รายการที่จะพาน้องๆนะคะ มาประดิษฐ์สิ่งของง่ายๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า DIYง่ายนิดเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ปิดเทอมทำอะไรกันบ้างเอ่ย ไหนใครไปเที่ยวบ้าง หรือทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง อ่า ส่งรูปนะคะ หรือคลิปวิดีโอมาบอกเล่าให้พี่โบ๊ทฟังด้วยนะ ทางเพจมหิดล Channel เลยค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนหรือทำกิจกรรมอะไร มาประดิษฐ์สิ่งของกับพี่โบ๊ทดีกว่าค่ะ เพราะของที่พี่โบ๊ทจะทำในวันนี้นะคะ รับรองว่าสามารถเล่นได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้อีกด้วย อ่ะตื่นเต้นแล้วใช่ไหม ของที่พี่โบ๊ทจะประดิษฐ์ในวันนี้นะคะ ก็คือจิ๊กซอว์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์สำหรับทำจิ๊กซอว์รูปขนาด เอ สี่ หรือรูปที่น้องๆต้องการทำเป็นจิ๊กซอว์กระดาษแข็ง คัตเตอร์ กาว อันดับแรกเลยนะคะน้องๆ สิ่งที่น้องๆต้องมีสำคัญสุดก็คือรูปนี่เลย พี่โบ๊ทใช้รูปครอบครัวค่ะ เห็นไหม เห็นพี่โบ๊ทปะ ส่วนนี้ก็คือคุณแม่ แล้วก็น้องชาย พี่ชาย แล้วก็น้องสาว อันต่อไปที่เราต้องมีก็คือกระดาษแข็งค่ะ กระดาษแข็งนะคะน้องๆ ต้องตัดให้มีขนาดเท่ากับรูปภาพเลย พอซ้อนกันก็จะพอดีเลย อย่างนี้ ทีนี้เมื่อเรามีรูปและกระดาษแข็งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาน้องๆเอากาวเทให้รอบแผ่นเลย หลังจากนั้นเกลี่ยค่ะน้องๆให้มันเท่าๆกัน เก็บมุมเก็บขอบให้เรียบร้อย เพราะว่าเวลาเราแปะรูปไปเนี่ยรูปเราจะได้ไม่หลุดออก อ่า รีดมุมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อน้องๆติดรูปลงไปในกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ รอกาวแห้งสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ รูปกับกระดาษแข็งก็จะติดกันอย่างพอดีเลย เมื่อตอนนี้พร้อมแล้วเราจะเริ่มตีตารางก่อน วัดให้แต่ละช่องอะค่ะมีขนาดเท่าๆกันตามที่น้องๆต้องการเลย อันนี้มันก็จะเกือบ สามสิบ เซนใช่ไหมคะ พี่โบก็จะแบ่ง สี่จุดสาม เซนติเมตรของแนวนอนทั้งหมดเลย ตอนนี้พี่โบก็จะได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ทั้งหมด เจ็ด ช่องนะคะ ต่อมาในแนวตั้ง พี่โบจะใช้อยู่ที่ สี่จุดสอง เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราวัดตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตีเส้นได้เลย และทีนี้นะคะ เราก็ได้ตารางของเราออกมาแล้วทั้งหมด สามสิบห้า ช่องค่ะ น้องๆเคยเห็นจิ๊กซอว์กันแล้วใช่ไหมคะ ที่มันจะมีโค้งเข้าโค้งออกแบบนี้ อันนี้น้องๆสามารถ create ได้ตามใจชอบเลยนะว่าเราจะวาดโค้งเข้าโค้งออกยังไง ในการทำจิ๊กซอว์นะคะ น้องๆ มันมีทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นเนี่ย เราจะค่อยๆปราณีตนะคะ ทำไปเรื่อยๆเพื่อความสวยงามของเรา และรูปที่เราเอามาใช้เนี่ยนะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรูปครอบครัวเสมอไปนะคะ น้องๆอาจจะเอาเป็นรูปสัตว์เลี้ยง หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องๆชอบ หรือจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ ทำเป็นของขวัญวันเกิด เอาไปเซอร์ไพรส์เพื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จิกซอว์ทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นของพี่โบ๊ท ต่อไปเราจะมาทำการตัดมันออกมากันค่ะ อันเนี้ยนะคะมันเป็นของมีคม ถ้าน้องๆมีผู้ปกครองอยู่ให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วยนะคะ เวลาตัดนะคะน้องๆ เราจะต้องตัดตามเส้นที่เราตีตารางเอาไว้ ส่วนตัวที่เราวาดเป็นวงกลมมันขึ้นไปแบบเนี้ย เราก็ค่อยๆตัดเล็มให้มันได้พอดีกันเนาะ ตอนนี้นะคะพี่โบ๊ทก็ตัดเสร็จออกมาแล้วทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ น้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพี่โบ๊ทต้องใช้คัตเตอร์ใช่ไหม ที่พี่โบ๊ทใช้คัตเตอร์นะคะ เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยตรงขอบมันจะได้ไม่ยุ่ยค่ะ มันจะคมแล้วก็สวยงามเลย แต่ถ้าเราใช้กรรไกรนะคะ มันอาจจะมีรอยย่นหรือว่ายุ่ยได้ ก็จะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการตัดทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นกันต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จิกซอว์ทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นของพี่โบ๊ท เดี๋ยวเรามาต่อจิกซอว์กันเลยค่ะ อ๋อ แต่พี่โบ๊ทมีเทคนิคนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต่อกันเนี่ย ให้เราหามุมขึ้นมาก่อน นี่ อันนี้พี่โบ๊ทก็จะใช้ตัวนี้เลย เห็นไหม มันจะมีมุมมันอยู่ แล้วก็วางมุมไปก่อนเลย ต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะออกมาเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จิกซอว์ของพี่โบ๊ท เป็นไงบ้างคะน้องๆ จิกซอว์ของเราเนี่ยได้ฝึกทั้งความอดทน แล้วก็ฝึกสมาธิในการเล่นเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ของเล่นชิ้นต่อไปที่พี่โบ๊ทจะพาน้องๆไปทำเนี่ย ก็คือฟุตบอลบังคับมือ อ่ะ น้องๆสงสัยไหมคะว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์สำหรับทำฟุตบอลบังคับมือ กล่อง ก้านลูกโป่งสี่ก้าน ไม้หนีบผ้าแบบไม้สิบชิ้น สีอะคริลิก พู่กัน กาว กรรไกร คัตเตอร์ ดินสอ ไม้บรรทัด กระดาษสี กระดาษสติกเกอร์ ไขควง ลูกบอลขนาดเล็ก แตนมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นี่ก็คือกล่องที่พี่โบ๊ทเตรียมมา เดี๋ยวเราจะเอาฝาของมันนะคะ ออกทั้งหมดเลยค่ะ สี่ด้าน ของมีคมนะคะ น้องๆ ต้องระวังนะ ถ้าน้องๆมีผู้ปกครองอยู่ ให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วยนะคะ และตอนนี้นะคะ เมื่อเราตัดฝากล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวัดโกประตูกันค่ะ นี่พี่โบ๊ทก็จะวัดนะคะ ให้ได้กึ่งกลางของกล่องก่อน น้องๆเอาลูกบอลนะคะ มาลองทาบดูนะ ว่ามันได้พอดีไหม เนี่ยก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เราจะทำการตัดมันออกมาค่ะ พี่โบจะใช้เป็นคัตเตอร์นะคะ เพราะมันจะตัดง่ายกว่า แต่น้องๆต้องระวังนะคะ คัตเตอร์เป็นของมีคม ให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วยนะคะ นี่ก็ดึงออกได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกล่องกันค่ะ อันนี้นะคะน้องๆ ขั้นตอนการตกแต่งเนี่ยน้องๆสามารถตกแต่งตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ใครจะใช้เป็นวาดภาพระบายสีก็ได้เหมือนกันนะคะ ตามแต่จินตนาการน้องเลย ประตูโกพี่โบ๊ทจะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ตัดเป็นเส้นๆ แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ ตอนนี้พี่โบ๊ทก็ได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนี่ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาทาไม้หนีบผ้ากันค่ะ สีที่พี่โบ๊ทเลือกใช้นะคะ จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน สีละห้าตัวค่ะ ระหว่างที่รอสีแห้งเนี่ย พี่โบ๊ทจะพาน้องๆนะคะ มาเจาะรูเพื่อเสียบไม้ลูกโป่งกันค่ะ เอาไม้หนีบผ้าตัวที่เราไม่ได้ทาสีอะมาวัดขีดไว้เลย พี่โบ๊ทจะวัดตรงตำแหน่งนี้นะคะ โดยพี่โบ๊ทนะคะจะทำการเจาะทั้งหมดสี่รูด้วยกัน น้องๆก็ต้องหารให้แต่ละรูนะคะ มันมีความพอดีแล้วก็มีระยะห่างที่เท่ากันค่ะ เราจะวัดแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย ทีนี้นะคะ เมื่อเราวัดเสร็จแล้วเราจะทำการเจาะรู พี่โบ๊ทก็จะใช้ไขควงนะคะในการเจาะ และตอนนี้นะคะ พี่โบ๊ทก็เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะเอาไม้ลูกโป่งเนี่ยเสียบมันลงไปตามรูเลย แต่ไม้ลูกโป่งที่พี่โบ๊ทเลือกใช้เนี่ยจะใช้แบบสลับสีกันค่ะ ก็จะเป็นสีแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะพี่โบก็เสียบไม้แบบสลับสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ไม้หนีบผ้าของเราแห้งแล้ว เราก็จะเอามาติดเป็นตัวผู้เล่นกันเลยค่ะ แถวข้างหลังนะคะจะมีสามตัว แล้วก็สีน้ำเงินสองตัวนะคะ เหมือนเราจะแบ่งเป็นกองหลังกับกองหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟุตบอลบังคับมือของพี่โบ๊ทนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย พี่โบ๊ทนะคะ เชื่อเลยว่าน้องๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้ไม่มีเบื่ออย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ ถ้าน้องๆเอาไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนต้องต่อคิวรอขอเล่นอย่างแน่นอนเลยละค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นลูกบอลกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เราทำของเล่นถึงสองชิ้นด้วยกันเลยนะคะ สำหรับน้องๆ หนูๆ คนไหนนะคะ ที่ทำผลงานการประดิษฐ์แล้ว ต้องการส่งมาให้พี่โบ๊ทดู อย่าลืมนะคะ ส่งมาที่เพจ Mahidol Channel พี่โบ๊ทรอดูอยู่ และสำหรับน้องๆ คนไหนที่ผลงานถูกใจพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทมีของรางวัลให้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พี่โบ๊ทก็จะขอตัวลาไปก่อน พบกับพี่โบ๊ทและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ได้ใหม่ครั้งหน้านะคะอ่ะอย่าลืมนะคะว่า DIY ง่ายนิดเดียว แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย